สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซีทุกท่านนะคะ
ข้างยางนี่มาเนี่ย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย
ตัวใหญ่ปะ
เจ๊ตังพารวยค่ะ ค่ะ ผู้ใดนี่ ฮะตะเซียนห้อยเชฟมาแต่ไสสวัสดีครับ
เจ็บกระทะห้า
โอ
มัน้ไปดังไฟได้
อะบุญธรรมเฮ็ดหยังบุญธรรมมาจังใดเกาะได้ยิน
ฟักปลาว่าจะลาบปลา
เอ่อได้ยินข่าวว่าตัวเลขเอ่อแนวทางของรัฐบาลลาวเนาะตำลาวของเอ่อย่าสง่า สาว งาม สาวงามคนซา
สาวซาคนงาม
<laughs> สาวสาคนงาม พี่น้องได้ยินข่าวว่าถึงมาจากงวดแล้วพอสู่ เอฟ ซี เจตังฟังแหน่
จริงๆอ่ะมีคนไปจุดตั้งแต่วันศุกร์แต่บุญธรรมไปจุดเนี่ยเพิ่นให้วันจันทร์ได้แปดเจ็ด
ค่ะ
วันพุธ ได้หกศูนย์มื้อเนี่ย ก็ขอยาเพิ่นอยู่ยาสาธุเด้อให้ได้เต็มอาทิตย์เด้อก็บอกเพิ่นอยู่
ค่ะ
อาทิตย์นี้ขอยาเต็มอาทิตย์เดี๋ยวมื้อแลงมารอลุ้นกัน นะครับ
อันที่ว่ามีคนไปจุดนั่นเลขเขาบ่มันตัวใด
แม่นศูนย์ศูนย์สามแหมที่เพิ่นน้ำมันมันออก้ศูนย์ศูนย์กับห้าห้านะแหมเพิ่นไปจุดก่อนเฮาเดินทางไปต่างจังหวัดที่ไปอุบลไปสุรินทร์บุรีรัมย์แหมช่วงนั้นบ่ได้กับบ่ได้มาขอจากเพิ่น
โอ อ๋องวด ค่ะ ค่ะ อ๋อแสดงว่า ตอนนี้ย่างานนี่เขาสามงวดติดแล้ว เพราะว่างวดก่อนเนี่ยคือ
แม่นครับ
มีคนขอไว้นี่เขาศูนย์ศูนย์
แม่นเพราะว่าเห็นเด็กโคกอยู่หั่นแม่นศูนย์ศูนย์
บัดนี้คือบุญธรรมไปจุดได้ตัวใดเกาะ
ก็ที่ผ่านมาบ่ครับ
งวดที่ผ่านมา
วันจันทร์แม่นบ่เอาวันจันทร์เลยแม่นบ่
ค่ะ เอาวันจันทร์ได้ตัวใด
วันจันทร์น่ะเจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
ผู้ใดตัดเลนสองตัวก็น่าจะโชคดี
ค่ะ เป็นเจ็ดแปด
โอ้ยเดี๋ยว แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
แมนมามาเลขมันเข้าแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะแล้วก็วันพุธบัดนี้
อืม วันพุธน่ะไปจุดใดมันน่ะเป็นตัวเลขห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกก็เขาโอ้เขาสามงวดเนาะ
ก็เข้าหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดตัดเลน
อืม
บุญธรรมก็พยายามบอกอยู่นะครับพยายามยางาเพิ่นก็บ่เคยให้สามตัวตรงจักเทื่อเด้อก็บอกให้ตัดเอาสองตัวก็บอกอยู่เด้บอกทาง
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ อืม ก็คือบอก เอฟ ซี เนาะคันผู้ใดได้เบิ่ง
อ่าคุณแม่ป้อมคุณแม่ป้อมอยากได้สามตัวจะเครื่องแป้งมาถวายนะครับกะอย่าเพิ่งอันนั้นเด้อครับเด้อให้ตัดสองตัวซะก่อน
อืม ค่ะ
ให้ตัดเอาสองตัวซะก่อนสามตัวกะ
ค่ะ
กับพิจารณาเอานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากญาสง่าเพิ่นให้ เพิ่นจะให้สองตัว
อืม ค้างไว้นะมันปิวเสียดายมัน ค่ะ ก็คือสรุปว่างวดนี้ ของงวดนี้บัดนี้ ได้ตัวใดเกาะ
ก็ไปขอเพิ่นช่วงที่สายไก่ นำแบบว่า เอฟ ซี สายบุญนะครับ
ค่ะ
เพิ่นได้รวมทำบุญมาให้ไปซื้อผลไม้ให้ไปซื้อน้ำมื้อนี้ก็ผลไม้ก็ซื้อถาดให้พร้อมซื้อหลอกกุหลาบ
ของใหม่เบิด ดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์อีก
วันวาเลนไทน์ให้ญาพร้อม
โอ้ แน่นอนแต่พี่น้องรู้จักวันแห่งความรักอยู่ตัวนี้
อ่า สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ
ปาดยาสิบดีใจปะโตได้ดอกกุหลาบบ่มีไผเอาให้จักเทื่อเด้
ว่าญา อ่า
<laughs> พี่น้อง
แล้วบุญธรรมจะคิดอะไรยังไงเอ้าวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่วะก็เลยซื้อดอกกุหลาบไปให้ย่าพร้อมเพราะว่าย่าสง่าเพิ่นเป็นคนงามเป็นคน
กะเพิ่นมักสวยมักงาม
อืมเป็นคนเอ่อ สาวซาใช่ไหมเป็นคนงามเกี่ยวกับ
อืม
จังซี่แหม
ถ้าผู้ใดได้บนได้บะได้เว้าไว้คันผู้ใดโชคหมานคันได้เว้าได้ขอไว้นี่ก็คือต้องเฮ็ดตามสัจจะวาจาแม่นบ่ค่ะ
อืม
เอฟซี
ก็ส่วนมาก
อ่ะโทรหาบุญธรรมได้ตอนเลขเพิ่นได้ออกเอยได้ยินข่าวว่าให้ไปหาย่าสง่าให้ขอตัวเลขให้เนาะเพิ่นก็ถึกแม่นบ่อันผู้โทรบอก
แม่เพิ่นก็โชคดีครับและ F
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเพิ่นก็ได้มาร่วมทำบุญนะครับซื้อผลไม้ซื้อน้ำนะครับให้กับยางงานะครับมื้อนี้ก็มีปิ้งไก่ปิ้งปลาดุกนะครับให้ยางงาข้าวเหนียว
ค่ะ อืม อื ม นะคะกะ
ก็ไฟ
อืมเพิ่นกำลังสิอันนี้พี่น้องเพิ่นกำลังสิลาบปลานะคะ
เนี่ย
กะเชฟกระทะห่างก็มาเฮ็ด อาหารซอยมื้อนี้นะคะสิท่าดังไฟ
มาดังไฟเผาปลา
เชฟกระทะห่างมาดังไฟเผาปลา ต้มปลาเนาะอ่ะว่าเลขต่อซะก่อนเดี๋ยวสิลืม
ต้มปลา เลขของยางงาบ่ครับมื้อนี้ไปจุด
กะ ของยางงาได้ตัวใดก็ค่ะ
ครับ มื้อนี้เพิ่นจุดให้ก็ถือว่า งามเนี่ยนะครับเพิ่นเพิ่นเขียนให้เด่นชัดอยู่แปดเจ็ดแปดนะครับ
แปดเจ็ดแปด
ครับ
โอ้
สามตัวเพิ่นเขียนให้แบบนี้แปดเจ็ดแปดนะครับก็อย่าลืมตัดสองตัวเด้อ เพราะว่าเลขของย่างาจะเล่นง่ายมากนะครับ เจ็ดแปด
แปด
แปดเจ็ดและแปดแปด จะลงทุนหน่อยนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
บ่ได้ลงทุนหลายเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะคะ
อันนี้ อันนี้เว้า ถึงตัวเลขของยาสง่ามื้อนี้เด้อ
บุญธรรมนี่มีความเชื่อกับย่าสง่าหลายได้ยินเอ่อข่าวว่าเพิ่นเนี่ยฝันเห็นย่างามาหาเนาะอยู่ฮอดหน้าเถียงเนาะ
แล้วก็ แม่นก็จนได้เอา
ก็เชื่อเพิ่นคักเนาะ
จนได้
ค่ะ
ซื้อเสื้อไปให้เพิ่นพุ่นเด้อ
ค่ะอ่า
ได้ซื้อเสื้อจำได้มาครั้งแรกใส่เสื้อมาห่อมอยู่สีน้ำเงินอยู่มาสาสอง
อ่า ค่ะ อ๋อ
สองครั้งหลังล่าสุดเห็นมันใส่เสื้อลายมาหางสิแหม
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลย ยางงาเพิ่นมักใส่เสื้อตัวนี้ไหมเห็นบอกวันพุธน่ะเอาไปมอบให้เพิ่นเพิ่นให้โชคเลย
ค่ะ โอ้ห่านี่ได้ได้เว้า
ได้ได้ได้หกศูนย์เลย
ได้เว้าหยังไว้ห่านี่สิเอาหยังให้เพิ่นแหน่ถ้าเกิดว่าเลขเข้า
บ่บ่ได้เว้าหยัง
บ่ แต่ก็ขอให้เลขเข้า คันผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็จะได้เฮ็ดบุญมานำเนาะ
ขอขอให้โชคดีนะครับ กายย่างบ่บนบานจริงๆว่าจะบนบานแต่ว่าเออถ้าเลขเข้างวดนี้จะเอาเสือลายไปให้เพื่อเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืมโอ้สิอันคันว่าเลขเข้านี่สิเอาเสื้อไปเปลี่ยนให้เพิ่นอีกบ่
เมียนจะเอาตัวใหม่ไปเปลี่ยนเพิ่นอีก
เอาสีหยังบัดนี้
ไล่ตัวเก่าที่เพิ่นมักกันล่ะ
อ๋อเอาแบบลายคือเก่าแต่เอาเป็นลายคือเก่า
ครับ
อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็คือ
อาย้ำตัวเลขของยางงา
ค่ะ
อย่าลืมเด้อครับเด้อ แปดเจ็ดแปดก็อย่าลืมตัดสองตัว
แปดเจ็ดแปดอย่าลืมตัดสองตัว
แม่นกับเจ็ดแปดแปดเจ็ดกับแปดแปดง่ายง่ายนะครับ
อายามตัวเลขลูกกอกแมวให้ เอฟ ซี นำเนี่ย
ลูกกอกแมวของคุณป้าลำนะครับเพิ่นเขียนให้นะครับ สามสี่แปดนะครับสามสี่แปดเลขแปดตรงกันอยู่กับยางงานะครับ
ค่ะ ค่ะ อีหยังเกาะ
เลขแปดมันตรงกันอยู่มาตรงกันอยู่
แป๊บหนึ่งลูกถ่ายคลิปก่อนค่ะ เอาเว้าของป้าลำ
สามสี่แปดครับลูกกอกแมว
สามสี่แปดเป็นลูกกอกแมวเป็นตำลาวของปู่องค์ดำตัวไหนคะ
ครับ จะเป็น ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองครับ
ศูนย์หนึ่งสองอันนี้ของของปู่องค์ดำบ่
ครับ ของ องค์ดำ
ศูนย์หนึ่งสองคุณท่ามจุดอยู่นี่เนาะ
ครับ เพราะว่าแม่นครับแม่นเพราะว่าบุญธรรมจะไปขอของปู่องค์ดำนะครับขอพรมันทุกวันทุกวันนะมื้อนี้แอดมินก็ซื้อธูปซื้อเทียนมาถวายให้เพิ่นนะครับ
ค่ะ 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 อืม
มื้อนี้ก็ซื้อธูปซื้อเทียนมาถวายแม่นปู่องค์ดำเพิ่นบ่ให้โชคบุญธรรมก็ได้จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นตลอด
หมาย หมายความว่าถ้าเกิดว่าปู่องค์ดำนี่ตัวเลขไม่เข้าแต่ว่าเราก็ขอพรว่าตรงไหนที่เราไปขอขอให้เรามีโชคด้วย
อืม แม่นครับซื้อตัวใดเขาก็ขอให้ถูกใช่ไหมครับ
ในทุกๆงวด ซื้อตัวไหนขอให้ถูก ตัวเลขที่บุญธรรมชอบที่สุดวันนี้คือตัวไหน
มัก
ในใจ
ของ ของไอ้ ของยาก็คือ เจ็ดแปดกับสี่แปดมากเลขแปดอยู่ครับ
โอ้เจ็ดแปดกับสี่แปด
ลูกกอกแมวมันสี่แปดไงเด็กแปด
อืม
มาแน่นอนไง
แสดงว่าตัวที่เน้นนักบุญธรรมเพิ่นที่ชอบเจ็ดแปดกับสี่แปดนะขอบ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีเด้อ
ค่ะ
ตำลาววันนี้นะครับ
อ่ะให้โชคให้สุกโชคมันหมานสิได้เอาเงินมาเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟน้ำแน่พี่น้องกันบุญธรรมสุกโชคมันหมานนำนะคะก็ สำหรับตัวเลขนะคะของคุณยายหนุดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะตัวเลขของคุณยายนะคะ ห้า ห้าสี่เจ็ดนะคะสำหรับตำลาวห้าสี่เจ็ดนะคะก็ฝากไว้นะคะเป็นตำลาวในวันที่ เอ่อวันนี้นะคะ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ